อืม ไปเฮ็ดอันคลองน้ำเห็นคัก
นี่ครับ กินข้าวบ้านพี่บอยครับมื้อนี้
เมื่อยเหิน
เอากับเอามึงเงี้ย เมนูไหม
เดี๋ยวผมเอาให้ครับ
มีแกงหน่อไม้พี่บอยครับมื้อนี้หาหน่อไม้มาแต่ว่าเห็ดผอพลาดเห็ดผอมันโอครับพี่บอยมีลวกหอยสู่กินครับหอยอยู่เขื่อนลำปาวเฮานี่ล่ะหอยกาบใหญ่ครับ
แซ่บไปดิ
ที่เขามาเฮ็ดบวงสมัยเก่านะ
นั่นล่ะ
มีตำบักหุ่งสูตรพี่บอย
ที่มันเป็นรสชาติ
บอกอยู่พ้นแพงบ่เนี่ย
ต้องใส่สองส่วนเพี้ยน
ห่วย
มึงมาแทงอะไร
หอยเอียงเขาเอิ้น
ฮะ
หอยกิ๊บกี้ครับ แล้วก็มีปิ้งปลาดุกเดี๋ยวซิมหอยครับอัน ตำบักหุ่งพี่บอยก่อน
ส่วนนะครับ
ครับผม
อืมตกไปหลายเห็นน้องบาน ช่วงนี้แม่งอีกคืออะไรครับ
แมนแมนครับมีไฟฝ่ามันยังอีคิวลงด้วย
อาละวาดพัก
กินหอยกิ๊บกี้ก่อนครับสองหน่วย
แพงดีครับ
รสชาติตรงบ้านพี่บอยครับตำบักหุ่ง เลิศมาก
แสดงว่าเขาเพศแล้วหรอวะ ไปฝากมึง
อืมอืม แต่กับตอนนี้ก็จะไปดูแลอยู่ เดี๋ยวเบื้องก่อน ว่าเขาจะเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวขออนุญาตยกบักกันสองเศร้ากัน
ครับ
เปลี่ยนสไตล์ไหมครับ
มาเลยครับ
งามกินแล้วเลยแต่ เดี๋ยวสิซิมแกงหน่อไม้ครับที่นี่สุดยอดของที่หนึ่งเลย
เพื่อน
ขออนุญาตครับที่นี่นี่ครับ เมนูหลักของเฮามื้อนี้ เบิ่งความเข้มข้นแต่ตอนผมแกงก็สุดยอดแล้ว
เอาอยู่อันนี้เขาเจ้าฉลองกันอิหยังครับอยู่หลัก
พี่บอยปรุงให้จบ
สาม ครับ ฟุตบอลนะมั้งผมว่า
มื้อนี้ครับแข่งกีฬามื้อนี้ บ้านเฮากับห่วยเขาเอิ้นเฮาเลยแล้วเฮาบ่ไป
คือว่าที่หนึ่งอยู่อยู่บ้าน
เฮามีภาระเฮามากินข้าวกับอ้ายอะไรบ่มาบ่ไป นี่ครับมีลูกโดด
ที่เมืองไอ้ตำฮวนแซ่บเลย
อืมกินได้ครับ
สุดยอดเลยว่ะ
เออหรอก
แต่ได้ซิมหลายเที่ยแล้ว
สุดยอด
มันต้องปรุงสูตรถึง
น้องอ้วนคือบ่มาพี่
ล้างไปล้างซ้ำมา
สุดยอดมาก
มื้อนี้ขอบคุณมากๆครับผมพี่บอย
ต้องขอบคุณพี่บอยประจำ
ผมมากินยำ ขอบคุณดีๆครับมากินยำใด
หุงข้าวถาวอ่ะ
ยอด
แต่ก็เฮ็ดกับข้าวนี่บ่ต้องห่วงครับ
มื่อหน้าขี้แมงโคตรเล็กเลยไหม
ที่เราใจดีดิ จักหน่อยเราก็สิบ่แดกให้จักหน่อยนี่บ่เป็นหยัง
แล้วแบบเมียกำลังมาที่นอน เป็นยังสิให้
น้ำ ข้นดีครับ
สุดยอดแกงหน่อไม้
ยอด
น้ำแบบ
แม่ครับน้ำมันขุ่นดีครับ
เนี่ยนี่แหละต้องการแบบนี้แหละทานแกงแบบนี้ได้นี่ครับแซ่บเบิดไผเฮ็ดเป็น ถ้าปลาแดกต้องแซ่บแล้วก็
มันต้องมือหนาไปหาหนอนไรมามันยังขาว
ต้องเฮ็ดให้มันข้นๆแบบนี้
อืม
อันนี้มันบ่ค่อยขาว
มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกครับเฮ็ดตามวิธีเฮ็ดเลย
อืม
ยอด นี่ฝีมือผมอันนี้
เยี่ยมอยู่ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีหลี
ผัดหมี่
ผัดหมี่แซ่บครับนี่ครับเดี๋ยวนี้
ที่ไหน ไม่เหียบ
อูมามิ
ซึ่งรสดีทั้งชูรสเนาะ
นี่ผัดมามี
เริ่มออกซอกว่า
โอ้
13 เมษาย
บ่ต้องครับ
นครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าไปแปลงร่างก่อน
แหมเราต้องไปหาตั้งคลิปกันอีก เดี๋ยวผมชิมให้เบิ่งฝีมือผมเองเลยผัดหมี่ ซอสได้หลายก็แซ่บแล้วรสดีชูรส
เอาก่อนเด้อดีจีท่านเดาเด้
ไม่ต้องใช้น้ำมะขามเปียก หอมซอส แซ่บมากพี่บอยเทิงบ่ล่ะ เอาไปอายแล้วกัน
ถึงรถยามอี
แล้วกี่อายเนี่ย
กินรถที่อยากไปอีกครับ
อย่ามาถึงหมูเลยหน่อยคนแห่งจอยอยู่
ช่วยก็สร้างดอกคุยใหญ่อยู่
นี่มีโคหน้า
เบ้
ใจใหญ่เนาะ
บอพี่อีกครับหนึ่งอยู่บวกยินทันนะเสือ
โอ้ย โอ้ยนี่ภาษาผู้ไทยคือหัวเข่า
หัวเขาใหญ่อยู่
เออหัวเข่า
ครับต้องกินกับตำบักหุ่งผัดหมี่สูตรผมนี่
เนี่ยครับ ลาวไปเลยจึดจึด รุ่นน้ำครับผมรุ่นน้ำได้จอดหนึ่ง
นี่ครับที่เด็ด
กินแต่แซ่บอีดี
ต้องเอาครับตำบักหุ่ง
โอ้ลงอีกแล้ว
นี่ตอนประแดกความที่หนึ่ง แต่มื้อนี้พี่บอยไม่ได้เตรียมผักไว้ให้มื้อนี้ ขาดแต่ผัก อย่ามากแต่บักหุ่งโอ้
สองแก่ทอก็คือ ตัวขั้นนี้
พอที่ปิ้งปลาดุกก็มาถึง
เก่าขึ้นมาเพียงกัน
มาแล้วน้องแบงมาที่หนึ่ง
โอ้ทำไมครับเดี๋ยว
อืม
นี่ครับตรงนี้
นั่ง
เหยื่อเด้อเหยื่อเข้า
ปิ้งปลาดุก
อ้วนนั่งคนเดียวเดือง อย่าลูกเด้อครับผม ลูกเดืองเลย
นั่งเลย
ในการยื้อเอายื้อเอายื้อเอา
บ่ละครับบ่เป็นหยังครับ
มาลองแบ่งมาแล้ว
เลยครับเลยครับ
แบ่งมาแค่ที่ผัดหมี่
เอาไปทำบุญนะ
มันเข้มข้นโพด
เดี๋ยวที่มีคำกัน
ไหมที่หนึ่งละมั้ง
ผัดหมี่ครับ
แซ่บดีครับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
กินไหมครับนั่น
อืม มันจะเดือดคนแล้วครับ มันจะ เก็บพอ 3 ทุ่มแล้ว
ครับแต่ว่าหน่อไม้เฮามื้อนี้มันเป็นหน่อไม้ถุง มันสู่หน่อไม้สดบ่ได้คันความกรอบความมัน
สวยบ่ได้ครับ
สดๆปอกใหม่ๆมานี่ แต่ว่านี่แกงแบบสุดยอดอีหลี แซ่บมากครับบอกตรงเลยว่าสุดยอด
การเด้ทำ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวชิมไปอยากให้เบิ่งครับ เมนูเด็ด
รายการ
ปลาร้า
แล้วตอนปลาแดกนะ บางอ้วนบางอ้วน
ว่าละ
โอ้เป็นแมงดาพร้อม เป็นแมงดาหน่อยพร้อม
ฝนตกสั่งมา
ยังโครงการแมงดาหน่อย
แต่
แม่หัวพริก
<laughs>
สุดยอดเลย
บางบ้านเขาเจ้าเก็บขัวตำก๋วยเตี๋ยว
แม่นกินได้คือกันเด้
เออครับได้กันนะครับ หัวเป็นแม่ง
นี่ไหมในท้องขอนั่นบ่ สุดยอดครับ
น้ำบ่หล่นเพียยามน้ำหล่นมาน้ำหัวย่างเดี๋ยวผ้าเปียวมันเป็นห้างเลย
นี่เด้มันลงแล้วนี่โอ้
มันแข็ง
มัน
ยเกือบ
คอบ่
แข้ง
มันแข็งอันตัวดำๆบ่
อืมครับผม
ครับ
แซ่บเอามาขัว
ครับ นั่นแหละ
แมงคอง
อันแรกมาฝากนี่เด้อ
แมงแข้งขาโป้เขาเอิ้นน่ะ
แค่ข้าวโพด
เออ
แน่น
นะเขาเอิ้นแมงแข้งขาโป้
พุ่มพุ่มได้ดี มันมาน้ำมากก็เกียเด้
ที่เด็กบ้านจะกินบ่ได้มันขิวไหมครับ
คิวแล้วเฮ็ดบ่เป็น
แล้วที่เด็กมันกินก็ไอ้พ่นมันเฮ็ดสู่กินโอ้แซ่บ
อันนี้คิวมันก็แซ่บแล้วเนาะมันแข็ง
ผู้มากก็มากเนาะ
ตำหุ่งกับผัดหมี่
แซ่บก็ แซ่บก็แก่อีก
บอกเลยว่าที่หนึ่งครับ
บ่แง้มันลงกันบ่คิวเด้
เมนูนี้
ตามกินบักกระเดาเนาะคันบ่ขมมันสิแซ่บ
จับออกไหม ครับ
เนี่ยครับ
แม่นอยู่
สุดยอด
มันดีแซ่บจั่งใดล่ะเพราะมัน ใน บ่คือแมงแกงคิดนะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บมื้อนี้มีแต่แซ่บ กินมะขาด แกงหน่อไม้สุดยอดครับ
แกงหน่อไม้ตั้งแต่ผักขา
หอมมือ
ภาคกลางเอิ้นผักหยัง
ชะอม
ชะอมเนาะ
ภาษาผู้ไทยเป็นผักเน่า
ภาคเหนือดิ ภาษาไทยผักเน่าพี่บอยว่า
อมหูด
อมรูด
ภาคเหนือเขาเอิ้นหยังเนาะจำบ่ได้
แถวเลยล่ะ
มีอยู่เด้ โอ้ยบ่มีสิทธิ์เด้แฟนภาคเหนือแล้วจำชื่อผักขาบ่ได้ ผักละบ่ว่า แซ่บมากครับกับข้าวมื้อนี้สุดยอด
ตำบักหุ่งสุดยอดครับ
แม่น
เด็ดอีหลี เนี่ยมักช่วงสดน้ำนะครับ
ในการค้นเข้ม
เยี่ยมมาก ทำทุกไทยครับ เราเป็ดหยอกแล้ว ให้เบิ่งพี่บอยก่อน แซ่บอยู่พี่ เนี่ย โอ้
เฒ่าแล้วกินข้าวบ่แซ่บ
<laughs>
ยังกินแซ่บอยู่แต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บ
ที่ขอนะ
เนี่ย
ได้อ่าน
<laughs> โอ้ลืมหอยคันเทพเอาคำสุดท้ายอันหอยครับทรงหอยกับตำบักหุ่ง หอยบวงนะครับบ้านเขาเอิ้นหอยบวง กินกับตำบักหุ่ง
เอามาเฮ็ดมีดซองผมปานพุงก็ได้
แมน
เอามาเฮ็ดซองสดแกงๆก็ได้
ส่วนมากเขาจะเฮ็ดบวงบวงสดแกงเลย
แกงหน่อไม้ หอมคักแซ่บคัก มันมีบวงขายเนาะสิ
แซ่บมาก
หาบ่วงมาเฮ็ดไว้เนาะ
นี่ก็ได้กันอยู่ครับแซ่บเยอะ
เฮ็ดเร็วๆนี่
ผักนี้มันเลือกแล้วกับตำบักหุ่ง
สดเร็วๆนี่ไปแอวไปแอวมันพร้อมเลยอย่างนี้
นี่ ว่าสิบอก
เลียนแบบบ่เนี่ย
ว่าสิบอกคัดอยู่เด้ สิซิมคำนี้ไงสิว่าสิบอกคัดอยู่เลียนแบบเลยสิ
ง่ายตามน้ำเด้อ
โอ้
ลงผักขิวอั่นแม่งขิวลงอั่นจ้อนได้หั่น
ยังอีคิวบ่
เออแม่งขิวเต็มเงี้ย ขิวตุ้งเลย
เออออกแล้ว
เอายำเลยก็ได้
แซ่บอีหลีครับ
หอม
หอม หอมเจียวกับเจี๊ยบครับ
ผมเชื่อเชื่อม
หั่นล่ะมันจังมีพลัง
จับเลย ใครไปลงไทยก็ได้ ยังไม่เกี่ยวกับเทียม
เนี่ยครับ แม่นครับ แซ่บอีหลี
เสียนถุงละ13 บาทนึง กลับไปไว้นะเออเบิดก่อนอายแล้วเหรอที่นี่
เลือด ให้ ลูกชายมัน
จับมาครับ เนี่ยตอนก็เห็นไปใครเอากินผู้เดียวซ้ำ
ไว้
<laughs>
ผมจากเขาแซ่บแน่แซ่บอยู่เนาะ บ่หยอกสิครับ
กินน้ำมันถูกต้องอีหลีต้องกินผักขาน้ำ
ชะอมครับชะอม
ผักเหนือเอิ้นผักขะอย่างนี้ล่ะจำบ่ได้
มันอยู่ตอบได้คำเว้นดอก
เดี๋ยว จำไม่ได้
ผักอีตูหอมๆผักขาเหม็นๆแต่ว่าสิเหม็นแบบหอมนัวๆนะครับ
มันสิเกี่ยมกันอยู่ดอก
นี่แหละ
ต้องมาสดๆแบบ นอไรนะแบบไว้เฮ็ดแต้มนี่คือนอไรอย่างเดียว
ทุบๆแกงน้ำร้อนตอนเที่ยง
แม่ครับผม
ครับผม บ่ต้องไปต่อบ่ต้อง
สุดยอดครับ
นั่นน่ะแซ่บอีหลีเขาแกงเก็บ
หยังทุบ
ใส่ผัก
ไม้ใหม่ไหม
ลอกๆมาทุบๆเอ้ยนั่นล่ะนอไร
อันนี้หลายๆ เป็นชื่อว่านอกินได้เบิด
แซ่บครับ
ครับ
เบา
เนี่ยคนมักนอเว้ย
บ่กินแต่นอแรดหายาก
นอแรดหายากเด้คันบ่ไปแอฟริกา
ผมเดี๋ยวเห็นปลาแดกอยู่เหลือตอนนึงนี่ครับเก็บให้เบิด สุดยอด
โอ้โหคนกินไปแดกได้แข็งแรงเติบเลย
ปลาล่าเนาะ
ถ้ากินแซ่บนี่คือว่าโอเคแล้วคนน่ะ ถ้ากินหยังบ่แซ่บนั่น
เท่า
<laughs> บ่กำลังดีถ้าคนเฮ็ดเวียกกินหยังก็แซ่บ
ปลาที่หามาได้ความยากลำบาก
แม่นเฮ็ด
ปลาล่าเนาะ
มันลาบ่
แม่ครับปลาล่า
ที่เหลือครับ แกงหน่อไม้ เดี๋ยวสดมาให้พี่บอยแกงเบิ่งรอบหน้าครับ
นะครับ
มื้อนี้โอเคทำนี้ก่อน
ต้องเอานอไรมากเป็น
แม่นแล้วแกงแซ่บอยู่แล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาเอาหน่อไม้อัดมาหน่อไม้ถุงมา
นะครับ
ต้องปรุงมาแต่หุ่นเลยนะแบบ เอามาเป็นนอแล้วกัน
แม่นมาได้อยู่นี่ล่ะโอเคมากนี่แหละคนต่ำ
ต้นมากกับ
อย่านั่งครับ
เนาะ
เราซื้อหยังก่อนแกะ
สุกหมกครับ ก็โซโคกก็ได้
ใช่ครับครับว่าหยอกกันนะเสื้อ
ทีมงานหาซอครับ
โอเคครับเดี๋ยวไม้คลิปนะ ลาไปด้วยพี่บอย
13 เมษายนครับมัน
ครับผม